พูดได้พูดเป็นพูดเก่งไม่เหมือนกันนะ ทุกคนพูดได้หมดอะแต่พูดเป็นสื่อสารเป็นก็อีกระดับหนึ่งบางคนเนี่ยเวลาพูดไปพูดไปวนไปวนมาจับต้นชนปลายไม่ถูกพูดไปแล้วก็วนกลับเข้ามาอีกพูดไปแล้วบางคนพูดไปเนี่ยหาเรื่องเข้าตัวอีกแต่คนบางคนพูดเก่งคุณสังเกตว่าคนพูดเก่งอ่ะเขามักจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเขามักจะได้ลูกค้าได้เงินได้ยอดตามเป้าหมายคุณคิดว่าคนที่เขาได้ยอดได้เงินได้ตามเป้าหมายเขามีทักษะในเรื่องของการสื่อสารปะคนรวยคนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เขาเรียนรู้ในเรื่องของการพูดค่ะพูดง่ายพูดสั้นพูดกระชับได้ใจความพูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์คนฟังแล้วสามารถนำไปเปลี่ยนชีวิตได้จริงถ้าใครพูดแบบนี้ได้รวยถ้าใครพูดแบบนี้ได้ชีวิตประสบแต่ความสำเร็จถ้าใครพูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์คนฟังแล้วนำไปเปลี่ยนชีวิตได้จริงคุณคิดว่าคนนั้นจะรวยขึ้นหรือคนนั้นจะมีชีวิตที่แย่ลง ไม่มีทางไม่มีทางที่จะมีชีวิตที่แย่ลงทันนะคะมาถึงจุดนี้ทันก็ต้องฝึกฝนในเรื่องของการพูดยิ่งออกมาพูดหน้ากล้องยิ่งต้องฝึกทักษะในการพูดเราจะพูดยังไงพูดสั้นแล้วคนฟังได้ใจความสามารถนำไปเปลี่ยนชีวิตได้พลังงานของการพูดน้ำเสียงของการพูดการสื่อสารนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารมันคือหัวใจสำคัญในการค้าขายคนไหนที่สื่อสารเก่ง รวย